สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาเสนอขายบ้านสวยๆ พร้อมที่ดินจังหวัดลำพูน หกแสนเก้าหมื่น ราคาถูกสุดๆไปเลย โครงการบ้านทรัพย์เซน หก ขายบ้านพร้อมที่ดินราคาถูก มีราคา หกแสนเก้าหมื่น ไปจนถึง แปดแสนห้าหมื่น พร้อมเข้าอยู่ เครดิตดีมีเงินเหลือ สนใจสอบถามด่วน น้ำไม่ท่วมการจราจรสะดวกสบายอากาศดีอยู่ในชุมชนรอบๆโครงการมีเซเว่นปั๊มน้ำมัน พี ที ที ตลาดอยู่ใกล้ๆห่างจากตัวเมืองลำพูน สามสิบ นาที ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ ห้าสิบ นาที ซื้อขายกับเจ้าของโครงการโดยตรง ไม่ผ่านเซลล์ ไม่ผ่านนายหน้า ติดต่อครูฟ้าใสโทร ศูนย์ หก ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า ติดต่อคุณเซนโทร ศูนย์ แปด สาม ห้า แปด สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ที่ตั้งบ้านหนองเงือก ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท ก็กู้ซื้อได้แล้วครับ เครดิตดีกู้ได้เต็ม หนึ่ง ล้านบาทเงินเหลือๆครับ พื้นที่เริ่มต้น สามสิบห้า ตารางวาพร้อมเข้าอยู่ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง ผ่อนกับธนาคารก็ได้ ผ่อนกับทางโครงการก็ดี นัดดูบ้านได้เลยครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ทัก inbox ได้เลยนะครับ โครงการบ้านทรัพย์เซน หก ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณมากครับ